สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว วินาทีสุดเฮง3ราศีเทวดาหนุนนำ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายทายทักจากหมอดูชื่อดัง หมอไก่หรือพอพาทินีค่ะ ซึ่งจะมาแนะว่ามีถึง3ราศีด้วยกัน ที่จะมีสิ่งดีๆหนุนนำทำให้ได้โชคได้ลาภแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาเช็คดวง3ราศีที่มีโอกาสได้โชคได้รางวัล ได้ลาภแบบไม่คาดฝัน ไม่ทันได้ตั้งตัวมีโอกาสได้เงินได้ทอง หลังจากที่ทั้ง3ราศีนี้เจอเรื่องแย่ๆมานาน บุญกุศลเทวดาจะหนุนนำหลังจากนี้เป็นต้นไปแล้วค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคม ชาวราศีกรกฎดวงเรื่องการเงินจะดีมากๆ โดยหลักๆจะได้ลาภจากการทำงาน คนทำงานประจำอาจจะมีรายได้พิเศษ งานพิเศษเข้ามา ส่วนคนทำธุรกิจอยู่ๆจะมีลูกค้าเข้ามาหาเอง หรือลูกค้าปัจจุบันอาจอุดหนุนเพิ่มขึ้น เรียกง่ายๆเลยก็คือ มีโอกาสได้ผลกำไรจากการทำธุรกิจที่ดีมากขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องลาภลอยอันนี้ค่อนข้างชัดเจน ชาวราศีกรกฎมีโอกาสได้ลาภแบบจัดเต็ม เป็นลาภที่ได้มาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝัน อยู่ดีๆก็ได้มา ทางที่ดีควรหมั่นทำบุญด้วยของหวานเช่น การถวายขนมทองหยิบทองหยอด ฝอยทองแด่พระภิกษุสงฆ์เป็นต้น อานิสงส์จะส่งผลให้ชีวิตราบรื่น หอมหวาน แถมมีโอกาสได้ลาภอีกด้วยนะคะ มาต่อกันที่ราศีถัดไปเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม เรียกว่าดวงชะตาดี แม้ว่าจะเจอราหูมะเร็งก็ไม่หวั่น ดวงดีโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทอง อย่างเรื่องของโชคลาภชัดเจนมากในระดับ Full HD ตอนนี้การทำงานทำมาหากินจะค่อนข้างราบรื่นดี โดยเฉพาะคนค้าคนขายก็จะเห็นได้ชัด นั่นก็คือมีโอกาสขายดิบขายดี หากช่วงนี้เร่งขาย ขยันโปรโมท สู้สุดใจ ก็มีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์มากมาย แถมช่วงนี้ชาวราศีพิจิก มีโอกาสได้ลาภจากงานใหม่ๆ หรือการลงทุนใหม่ๆ ส่วนเรื่องของโชคลาภก็มีโอกาสมากๆ แต่อย่าไปจริงจังเยอะ ควรเน้นไปทางทำมาหากินจะดีกว่าค่ะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคม ชาวราศีธนูเป็นราศีที่ดวงการเงินดีอย่างมาก มีโอกาสรับทรัพย์รับโชคในช่วงนี้ ยาวถึงช่วงโค้งสุดท้ายปลายปีกันเลย ดวงมีโอกาสได้ลาภก้อนใหญ่ ส่วนในช่วงนี้ ดวงของชาวราศีธนู มีโอกาสได้ลาภแบบไม่คาดฝัน ไม่ทันตั้งตัว เรียกว่าเป็นลาภลอย ลาภของชาวราศีธนูจะมีทั้งเป็นเงินและก็เป็นสิ่งของ เช่น ได้ของขวัญของฝากของกำนันเป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของวินาทีสุดเฮงสำหรับ 3 ราศีที่กล่าวไปแล้วเท่านั้นค่ะ ที่ช่วงนี้มีเกณฑ์เทวดาหนุนนำให้เจอโชคใหญ่นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ